เรามาดูนะคะ ในส่วนของข้อนี้คือการเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วต่อไปนี้ในรูป a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริง จากอันนี้นะคะจำนวนเชิงซ้อนของเราเนี่ยอยู่ในรูปของเชิงขั้วเรียบร้อยแล้วจำนวนเชิงขั้วนะคะก็คืออยู่ในรูปของ r คูณด้วย cos ซีตาบวก i sin ซีตานะคะ ซึ่งตัวนี้มาจากอะไร ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือมาจาก z เท่ากับ a บวกด้วย bi นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เป็นนะคะ เราจะต้องทำตัวย้อนกลับค่ะจำนวนเชิงซ้อนของเราคือตัวนี้เราก็ทำการตัวย้อนกลับลูกทำให้ได้เป็นตัวนี้นะคะ เราก็มาเริ่มเลย เริ่มจาก6นะคะ อยู่นอกวงเล็บเหมือนเดิม เราก็มาหาว่าค่า cos ลบพายส่วน4คืออะไร ถ้าใครนึกไม่ออกก็วาดวงกลม1หน่วยลูก พายส่วน4อยู่ข้างบนเนาะ ดังนั้นลบพายส่วน4อยู่ตรงนี้ค่ะ พายส่วน4ก็คือมีค่า cos กับค่า sin ก็คือรูท2ส่วน2กับลบรูท2ส่วน2เราก็นำค่ามาใส่เลยค่ะ ก็จะได้เป็นรูท2ส่วน2 i รูท2ส่วน2นะคะ แล้วก็ลบกันกับค่าของ sin นะคะ เนื่องด้วย sin มันเป็นลบเนาะ ครูก็เลยใส่ลบไว้ให้เลย ก็จะเป็นรูท2ส่วน2แล้วก็ i ที่คูณอยู่นะคะ1ตัว แล้วเราก็นำ6คูณเข้าเลยค่ะ6คูณเข้านะคะ ก็ตัดทอนกับ2เหลือ3รูท2ลบด้วย3รูท2 i ได้ค่าตามที่โจทย์ต้องการอย่างลูก a บวก bi เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่2ค่ะ ทำเหมือนกันเลย เราก็จัดการเลยค่ะ รูท2คูณกันกับ cos พายส่วน4 cos พายส่วน4ก็คือรูท2ส่วน2บวกด้วยรูท2ส่วน2คูณ i นำรูท2คูณเข้าค่ะ นำรูท2คูณเข้า ก็จะได้ออกมาเป็น2ส่วน2บวกด้วย2ส่วน2 i 2ส่วน2ตัดทอนกันกลายเป็น1บวกด้วย 1i ค่ะ 1i จำเป็นต้องเขียนไหมลูก 1i ไม่จำเป็นต้องเขียน เราก็เขียนเป็น1บวกด้วย i เฉยๆได้เลยค่ะ
แกะให้หน่อย ขอบคุณค่ะ
ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่3กันลูก ข้อที่3นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของเลขชี้กำลังเนาะ อันนี้พอถึงเป็นเลขชี้กำลังมันคือกฎของอะไรคะ เลขชี้กำลังก็คือกฎของเดอมัวเนาะ สิ่งที่เป็นนะคะ เราจะต้องนำเลขชี้กำลังคูณเข้าไปนะคะ กฎของเดอมัวก็คือ z ยกกำลัง n ใครจำไม่ได้ z ยกกำลัง n เท่ากับ r ยกกำลัง n คูณด้วย cos n ซีตานะคะ แล้วก็บวกด้วย i sin n ซีตาด้วย อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ ดังนั้นเราจะนำ8นะคะ มายกกำลัง ข้อนี้นะคะเราก็จะได้มาเป็น 2 ยกกำลัง 8 คูณกันกับ cos 8 พายส่วน 6 บวกด้วย i sin 8 พายส่วน 6 ค่ะ นะเราก็มาจัดการเลยค่ะ 2 ยกกำลัง 8 ส่วน 8 พายส่วน 6 ตัดทอนเหลือ 4 ส่วน 3 ทุกคนจินตนาการออกไหมลูกว่า 4 ส่วน 3 อยู่ตรงไหนคะ 4 ส่วน 3 ก็คือเกิน 1 รอบมาเนาะ ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ 4 ส่วน 3 4 พายส่วน 3 นะคะ 4 พายส่วน 3 ก็คือมุม ตรงนี้เนาะ ก็คืออยู่ควอดแรนต์นี้นะคะ ก็คือมุมเท่าไหร่ลูก คือมุม 60 องศา มุม 60 องศาก็จะมีค่าคอสเป็น 1 ส่วน 2 ค่าไซน์เป็นรูท3ส่วน 2 ถ้ามันอยู่ในควอดแรนต์นี้ก็จะมีค่าเป็นลบทั้งคู่ ใช่ไหมคะ เราก็เลือกค่ามาใส่เลยค่ะ เราก็เอาค่ามาใส่ คอสของ 4 ส่วน 3 ก็คือลบ 1 ส่วน 2 บวกด้วยค่าไซน์ของมันก็คือลบรูท3ส่วน 2 แล้วก็คูณกับค่าของ i ค่ะ ในส่วนของข้อนี้เราก็จะได้เป็น 2 คูณเข้าเนาะ มันก็จะตัดทอนกันนะคะ เหลือเท่าไหร่ลูก ลบ 2 ยกกำลัง 7 ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบกันกับ 2 ยกกำลัง 7 รูท 3i เราก็มาดูสิว่าแล้ว2ยกกำลัง7เนี่ยเราจะจบตรงนี้ไหมหรือเราสามารถหาค่าได้ไหม นะคะถ้าเป็นตัวเยอะๆเราอาจจะไม่คูณเข้าก็ได้นะลูกเราอาจจะค้างเอาไว้แค่2ยกกำลัง7แล้วก็คูณกับวงเล็บ หนูอาจจะทำเป็นรูปนี้ก็ได้ค่ะ2ยกกำลัง7เดี๋ยวครูลบนี้ก่อน เป็น2ยกกำลัง7คูณกับ ลบ1ใช่ไหมคะแล้วก็ ลบด้วยรูท 3i แต่เนื่องด้วย2ยกกำลัง7เนี่ยเราสามารถทำเป็นเลขยกกำลังที่เป็นหาค่าได้เนาะเพราะว่า2ยกกำลัง7มันก็คือ2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลัง3หรือหนูจะเอาเป็น คูณ2ยกกำลัง1หรือหนูจะเอาเป็นยังไงก็ได้ถ้าหากใครนึกไม่ออกให้แยกแบบนี้ก่อนนะคะเราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง3มีค่าเป็น8 2ยกกำลัง3มีค่าเป็น8และอันนี้ก็คือเป็น2นำมาคูณกัน8 8 64คูณกับ2ก็เลยมีค่าเท่ากับ128โอเคไหมคะเราก็จะได้ออกมาเป็นลบ128ลบด้วย128รูท 3i แบบนี้ค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อที่4ค่ะ ในส่วนของข้อที่4นะคะก็จะลักษณะคล้ายกันนะคะก็คือใช้กฎของ เดอมัวฟ ในการทำนะคะก็คือ จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ลูก จัดรูป สิ่งที่เราได้ก็คือจะเป็นรูท3ยกกำลัง6คูณกันกับคอสของ6คูณพายส่วน24บวกกันกับ i sin ของ6คูณพายส่วน24ทำการตัดทอนพายทำการตัดทอนค่ะ6 1 6 6 4 24ดังนั้นเราจะได้ค่าพายมีค่าเท่าไหร่ลูก ค่าพายของเรามีค่าเท่าไหร่คะ เราก็จะได้เป็นคอสของพายส่วน4แทน บวกด้วย i sin ของพายส่วน4และในส่วนของ3รูท3ยกกำลัง6 3ยกกำลัง2มีค่าเป็น3ดังนั้นในที่นี้จับคู่กันได้ทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะคะก็เลยได้เป็น3ยกกำลัง3มีค่าเป็น27เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดำเนินการต่อเลยค่ะ คอสของพายส่วน4เนาะก็จะเป็นรูท2ส่วน2บวกด้วย I sin ของ root 2ส่วนอ้าว ลืม หาค่าได้เลย อันนี้ก็จะเป็น root 2ส่วน2คูณ i อันนี้ก็จะเป็น 27 root 2ส่วน2บวกด้วย 27 root 2ส่วน 2 i ตอบแค่นี้เลยได้ไหมคะ